จากหนุ่มกรรมกรจับกัง ชีวิตติดลบ สู่บอสใหญ่แห่งวงการตลาด ผู้ไม่เคยยอมแพ้โชคชะตา อะไรคือแรงบันดาลใจให้มาถึงฝัน อิทธิพัฒน์โภคบดีสกุลพงศ์ ย้อนกลับไปในราวๆ 60 ปีที่แล้ว นี่คือคุณแม่จันทาขันเงิน มีบุตรทั้งหมด 7 คน แล้วป๋าลุงคือคนที่ 4 ช่วงที่ป๋าลุงในวัยเด็กนั้นครับ เป็นช่วงที่ฐานะยากจนมาก จนถึงขนาดที่บ้านไม่มีข้าวกิน ช่วงหน้าหนาวต้องใช้กระสอบข้าวมาห่มแทน ชีวิตยากลำบากเป็นชาวสวนชาวไร่ รับจ้างขุดมันตัดอ้อยหากินไปวันๆ แต่ยังว่าชีวิตมักจะเล่นตลกเสมอครับ เป็นไข้มาเลเรียอยู่ในป่านานหลายสัปดาห์ จึงบอกกับตัวเองว่าถ้าอยู่แบบนี้ไม่รอดแน่ โดดขึ้นรถบรรทุกจากสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรามุ่งหน้าสู่ตัวเมืองจังหวัดชลบุรี มารับจ้างค่าแรงวันละ 30 บาทนานอยู่หลายปี จนเกิดคำถามว่าแบบนี้แล้วเมื่อไหร่จะรวย หลังจากชีวิตเปลี่ยนนายจ้างมาแค่ 2 คนเท่านั้น จึงตั้งหลักปักฐานที่จะออกมาทำมาหากินค้าขาย แต่ชีวิตมันไม่เคยง่ายครับ เพราะไม่เคยมีใครสอนมาก่อน ไม่มีสายเลือดพ่อค้า ไม่มีคุณครู ลองผิดลองถูกทุกวิธี เปลี่ยนสินค้าที่จะขายมาแล้วนักต่อนัก ตื่นตี 1เพื่อออกไปซื้อของ ตื่นตี 3เพื่อไปขายของ ที่ไหนว่าขายดีไปหมดคำว่าลำบากไม่กลัว กลัวอย่างเดียว คือไม่มีกิน จุดเปลี่ยนหลังจากนั้นจากพ่อค้าขายของในตลาดสู่การเป็นคนจัด แต่โชคชะตาก็เล่นตลกอีกเหมือนเดิม อยู่ในยุคที่โซเชียลมีเดียไม่มีบทบาท ทุกอย่างล้วนจะเป็นออร์แกนิกทั้งหมด การที่จะชวนร้านค้า1ล้าน เป็นเรื่องที่ยากมาก เปิดตลาดแล้วไม่มีแม่ค้า เปิดตลาดแล้วไม่มีคนเดิน เปิดแล้วก็เจ๊ง เปิดแล้วก็เจ๊ง เป็น10 10นัด ความเชื่อมั่นจากผู้ขายด้วยกันก็จะไม่มี คำดูถูกจากเพื่อนฝูงก็มากมาย แต่ด้วยตัวเองเป็นคนที่มีเป้าหมาย เดินหน้าสู้ต่อ แล้วคิดค้นวิธีการทำการตลาด วิเคราะห์ทำเล วิเคราะห์ผู้บริโภค จากวิธีลองผิดลองถูกอยู่นาน เริ่มรู้จักเพื่อนๆในวงการตลาดมากขึ้น จึงตัดสินใจเปิดตลาดอีกครั้งหนึ่ง บอกกับตัวเองว่าถ้าครั้งนี้ไม่สำเร็จจะไม่ทำอีกแล้ว แต่ครั้งนี้เหมือนฟ้าเปิดชะตาลิขิต จากร้านค้ามีเพียงแค่ 10 ล้านในตลาด สู่หลัก 100 ถึง 300 กว่าร้านค้า และทำมากมายจนถึง 30 กว่าตลาดทั่วจังหวัดชลบุรี และนี่คือบุคคลแรก ๆ ที่ทำตลาดนัดและตลาดสดมากที่สุดในจังหวัดชลบุรี ผู้ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตาป๋าลุง อิทธิพัฒน์โภคบดีสกุลพงศ์